วัดบุศย์ธรรมวนาราม วัดงดงามในฟอร์ทเวิร์ทที่สดใส มีอากาศสดชื่นและรื่นใจ อยู่ท่ามกลางแมกไม้ใกล้สายชล ก่อกำเนิดเกิดปฐมอุดมฤกษ์ในฟอร์ทเวิร์ทที่อบอุ่นวิบูลย์ผล ด้วยร่วมแรงกรรมการนั้นหลายคน ได้รวมพลลงเรือเผื่อแผ่พาย มีพันโทหมอสมหมายเป็นนายทัพ ได้ออกทรัพย์ซื้อที่นี้ถวาย พร้อมคณะกัลยาณมิตรอุทิศกาย ได้ถวายแรงทรัพย์นับเป็นทุน บางคนช่วยด้วยทรัพย์เกินนับได้ บางคนให้เป็นแรงงานด้านอุดหนุน บางคนให้ทั้งแรงทั้งทรัพย์นับเพิ่มพูน ช่วยเกื้อกูลกันทุกฝ่ายได้วัดมา หมอสมหมายได้อุทิศจิตแน่วแน่ ปรารภแม่ที่ห่วงใยไม่กังขา ตั้งชื่อวัดให้เป็นชื่อของมารดา บุษยาชื่อเด่นเป็นมงคล ด้วยความดีจึงให้หมอได้สิทธิ์ เพราะอุทิศเงินตรามหากุศล เป็นต้นทุนที่อาจหาญทานเกินคน จึงส่งผลทุกคนให้ได้ยินดี กรรมการทุกฝ่ายสบายจิต พร้อมอุทิศกับคุณหมอก่อเกิดศรี ได้ร่วมแรงร่วมทอก่อความดี จึงเกิดมีวัดบุศย์พิสุทธิ์เอ่ย